โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกับผม Black Bird อีกเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยววันนี้ พี่เบิร์ดจะ ไปลงช้อนกุ้ง ก้ามกรามดู แล้วก็ เช็คอาหารที่พื้นว่ากุ้งมันกินหมดปะครับผม นี่อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือสวิง พี่ก็จะจับตรงเนี้ย จับตูดไว้ แล้วพี่ก็ทำอย่างเงี้ยฮะ พี่ก็ ช้อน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 ไปอย่างเงี้ย เนี่ยพี่ก็ได้ช้อนช้อนช้อนไปอย่างเงี้ย โอเคครับ มากันเลยครับ ขั้นแรกเราก็ต้องลงน้ำ นี่ พอลงน้ำแล้วครับ เราก็เริ่ม ช้อนกุ้งได้เลย จับป้าย นี่แล้วก็ค่อยช้อนลากไป ลากไปเรื่อยๆ ลากไปเราก็ได้กุ้ง ขึ้นมา นิดหน่อย นี่อันนี้จะเป็นกุ้งขาวครับ กุ้งขาวกุ้งฝอย ตัวนี้เป็นกุ้งขาว นี่ เห็นปะครับน้องๆ กุ้งขาว เดี๋ยวช้อนใหม่อีก อุ๊ยโอ้โหเหยียบกุ้ง ช้อนไป เราต้องลากให้ถึงพื้นนะครับ นี่กุ้งขาวก็โดดสวนน่ะ ตามมาดิ ตามมา ดินยังแข็งอยู่เลยครับ โอ้โห กระโดดใส่หน้ากู
อุ้ยตัวใหญ่อะเมื่อกี้
นี่ ดินยังแข็งอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นก้ามกราม
อุ้ยทำไมก้ามกรามมันตัวอย่างนั้นหยิบมาดิตัวนิ่ม
ก้ามกรามพึ่งลอกคราบ ก้ามกรามตัวเมีย อุ้ย นี่ อันนี้ก้ามกรามตัวเมีย เพิ่งลอกคราบตัวใส่เงา เราก็ปล่อยเข้าไป ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือมันยังไม่เจออาหารเลย
เธอไปอีกดิ
ตุ่มเบอร์บัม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  น้ำมันเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
มีเลนยัง
ไม่เลนนะ ดินแข็ง
แข็งเป๊กเลยเหรอ เจอกุ้งมีกุ้งตายอะ
ไม่เจอนะ ดินยังแข็ง เอ็งเห็นปะเนี่ย ว่าน้ำมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่
โอเค
แต่เหยียบกุ้งบ่อย
เหรอ
นี่ อันนี้ก็คือ ไม่เจออาหารนะครับผม แปลว่ากุ้งมันกินหมด นี่ไม่เจออาหารเลยเจอแต่ดิน เราก็พอเพียงแค่นี้ เพราะว่า ช้อนไปเยอะเดี๋ยวน้ำมันขุ่นครับทำให้กุ้งไม่ชอบ
ไปยกกุ้ง ไปยกกุ้งด้วย
มา อันนี้ก็จะเป็นกล้วย ของเรา นี่ เราจะพาไปชม บ่อกุ้ง นี่บ่อกุ้งที่จับไปแล้วครับผม ของพี่เอง นี่จับไปแล้ว จับไปแล้วครับน้องๆ เดี๋ยวจะพาไปดูยอหลังกันครับไป บรรยากาศยามเย็นเป็นไงบ้างครับ เย็นสบายเนี่ยผมมันหนาวแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตากให้มันแห้งๆสะบัดสะบัดสะบัด ได้ กางเกงเข้าวินเปล่าไม่รู้นะเนี่ย จ้า ไปเลยนะ เนี่ยมาลงบ่อกูนะ มาเรามากันต่อ อาจจะใกล้หน่อยหนึ่งนะฮะ เราจะมาดูยอ ข้างหลังอันนี้ครับผม มาดูว่าอาหารจะหมดเปล่า ที่ให้ตอนเช้าไป ก็ค่อยๆยกขึ้นมาครับผม นี่ อาหารยังไม่หมดเลยแต่มีกุ้งก้ามกรามอยู่ในยอครับ พาไปดู นี่ลอกคราบด้วยนี่ อันนี้คราบของกุ้งก้ามกรามนี่ นี่หัวมัน นี่ตอนนี้ก้ามกรามเรา2 เดือนแล้วเท่าฝ่ามือ อันนี้เพิ่งลอกคราบใหม่ๆตัวใสเนี่ยเอาวัดเอาไม้บรรทัดวัด เดี๋ยวไม้บรรทัดวัดเลย วัด ดู กี่นิ้ว13 14
14
14นี่ส่วนกุ้งขาวเนี่ยเราจะมาวัดกุ้งขาวกันอันนี้กุ้งขาว ขาวก็7นะ7 นิ้ว เอ้ย7 เซนนี่หว่าเดี๋ยวดูผิด ปฏิโท ตักอาหารยังไม่หมดเลย เราก็เอาลง เดี๋ยวกุ้งจะหนาวเอาขึ้นมา ลง นี่ก็เป็นบรรยากาศของ บ่อกุ้งของกระผมครับผม หากใครชอบคลิปของพี่เบิร์ดฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ เราจะได้ไปสนุกไปพร้อมๆกันครับผมไปแล้วครับบาย